สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ หนุ่มที่ปรึกษาการขายนะครับ หัวหน้าทีมเออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่ Ford Sanabi เจริญนครนะครับ ในโชว์รูมนะครับผมก่อนจะไปชมโปรโมชั่นดีๆนะครับ หรือว่าชุดแต่งที่ผมจะพามาแนะนำนะครับคันข้างๆผมนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Open Cab XL Plus นะครับ 2.0 Turbo นะครับ 170 แรงม้านะครับ คันนี้ลูกค้าได้โปรอะไรบ้างนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ มี 2 โปรนะครับผมจากราคาเต็ม 709 นะครับ เหลือเพียง 599 เท่านั้นนะครับ ยังไม่พอนะครับ ชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นนะครับ จัดให้เลยครับผมรอบคันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราแถมอะไรบ้าง กับโปรโมชั่นที่ 2 นะครับ ลูกค้าสามารถจัดจากราคารถนะครับ 709 นะครับทำเป็นฟรีดาวน์ครับได้นะครับผม แล้วก็ผมจัดชุดแต่งให้เหมือนเดิมนะครับ มีให้เลือก 2 แบบนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ในส่วนของลูกค้าที่อยากใช้เงินดาวน์น้อยผ่อนนาน หรือลูกค้าที่อยากได้จากราคารถปกติเหลือ 599 นะครับ แล้วมาเป็นเงินดาวน์ครับ ยังได้ของแต่งหรือชุดแต่งเช่นเคยนะครับ มีให้คุณลูกค้าเลือก 2 แบบนะครับ ผมพามาชมเลยครับผมสำหรับเจ้า XL Plus คันนี้นะครับ เราแต่งกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเดิมเอาออกนะครับ แถม FORD สีแดงนะครับผมดำตัดแดงสามารถเลือกสีได้นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับ มาพร้อมกับสกู๊ปด้านหน้านะครับ ผมตัวนี้จะเป็นตัดเส้นสีดำนะครับ ผมกับขาวนะครับ โลโก้ก็มีตรงนี้เลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือเป็นม้านะครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้ยังแต่งไม่เสร็จต้องบอกไว้ก่อน เราจะมีครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นโลโก้นะครับ ผม Ranger นะครับผมลูกค้าที่สนใจนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกอยากได้ ผมจัดให้นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้แต่งนะครับ เนื่องจากเป็นรถเดิมๆที่เอามาแต่งโชว์ลูกค้าก่อนนะครับ2นะครับมาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ6นิ้วแบบหมุดนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ อยากดุดันแบบไหน ไม่ได้เกรงใจใครจัดให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ส่วนล้อนะครับ ลูกค้าอยากได้พิเศษ 18 นิ้ว 20 นิ้วยกแบบไหนมาคุยกันนะครับ ผมจัดให้ในโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับมือจับนะครับ ที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับ สกรีนคำว่า Ranger สีแดงนะครับผมแล้วมาพร้อมกับกันสาดแท้นะครับของโชว์รูมนะครับ เราติดให้ของแท้เลย นะครับ ผมไม่พอครับผมเรายังติดตัวราวหลังคาให้ครับแอบเก๋เหมือนเจ้า Wildtrak นะครับ ติดมาให้กับตัวรถเลยนะครับ ผมสีดำทรงสปอร์ต เท่านั้นยังไม่พอครับมาพร้อมกับ roll bar เหล็กนะครับ Outlander นะครับ สกรีนตัวหนังสือสีแดงนะครับ มีคำว่า GT นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะ เพราะว่าตัวนี้มีรูเจาะให้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถทำเพิ่มได้ ไม่ว่าจะไปติดคอกหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วยังเก็บของด้านหลังได้ด้วยนะครับผม 2ครับตัวนี้นะครับให้ที่เหยียบมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าคือกันชนหลังนะครับ เป็นเหล็กนะครับผมเป็นสไตล์ Outlander เช่นเคยนะครับ ลูกค้าอยากได้ Hummer ผมมีราคาพิเศษให้นะ แต่นี่เราติด Outlander โชว์ให้ก่อนนะครับผม นะครับตัวนี้อะคริลิกถ้าลูกค้าอยากแต่งเป็นสีไหนเราก็ยินดีจัดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟท้ายหรือว่าโลโก้คำว่า Ranger อะคริลิกนะครับ หรืออยากได้ในส่วนของตรงนี้ฝาครอบท้ายเป็นสียังไงปรึกษากันเข้ามาได้ครับคันนี้อย่างที่บอกครับยังแต่งไม่ครบนะครับผมแต่งให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ สองตัวนี้ก็ฝาถังน้ำมันเช่นเคยนะครับ มีสีดำนะครับ ถ้าลูกค้าอยากแอบสปอร์ตตรงนี้เราก็ยังแถมไม่ได้นะครับผม นะครับ นี่คือส่วน รอบคันนะครับที่ผมพาชมวันนี้เป็นตัวรถสีขาวนะครับ ก็จับจองกันไม่ได้ครับ เหลือไม่เยอะแล้วด้านในนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับสำหรับตัวเจ้าแคปนะครับ ผม กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับ ขึ้น นั่งได้นะครับ ตรงนี้เราแถมเบาะแคปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้าได้แน่นอนนะครับ ผมมาพร้อมกับ ฟังก์ชันด้านในการใช้งานนะครับ ประตูแข็งแรงทนทานครับ ตอบโจทย์เลยบันไดเหยียบนะครับ แข็งแรงมากนะครับ นี่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ ผมหนักประมาณ100กว่าโลนะครับ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับผมนะครับ แล้วก็คันนี้ เดี๋ยวรอแต่งล้อแล้วเดี๋ยวเราใส่อุปกรณ์เต็มยังไง ผมจะพาชมอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอย่างเช่นเคยครับ ก็ฝากโปรโมชั่นคันนี้ไว้ด้วย เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ผมสำหรับเจ้าตัว XL Plus นะครับ ในราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เหลือสีแล้วก็ลดในจำนวนจำกัดนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Open Cab นะครับ XL Plus นะครับคันนี้นะครับกับโปรโมชั่นที่ผมแนะนำไปนะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรปรึกษาผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของไฟแนนซ์นะครับ หรือลูกค้ามีรถเก่าอยากเทิร์นนะครับ เรายินดีตีราคาให้สูงนะครับผมหรือแม้กระทั่งอยากทดลองขับนะครับ เราก็จะมีรถทดลองขับให้ลูกค้าถึงบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับหนุ่มที่ปรึกษาการขายหัวหน้าทีม A ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพาไปชมโปรโมชั่นอะไร หรือว่าเราจะพาไปรีวิวนอกสถานที่ยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ